มาห่อของขวัญวันคริสต์มาสกันค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ได้มาเจอกันกับนัทอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนัทจะมาห่อของขวัญวันคริสต์มาสนะคะ เนื่องจากพรุ่งนี้นะคะ หรือพรุ่งนี้นะคะก็เป็นวันอาทิตย์เนาะเราก็จะจัดคริสต์มาสกันที่ครอบครัวของสามีนะที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้ววันนี้นัทกับสามีก็ไปช้อปปิ้งนะคะ ก็ไปได้ของขวัญมาประมาณ สาม ชิ้นหรือ สี่ ชิ้นนะคะ แต่ที่นี่เราก็จะเป็นห่อของขวัญแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็จะห่อแบบ อันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตสำหรับแม่ย่านะคะ เป็นของน้องสะใภ้นะคะส่วนนี้ก็จะเป็นน้องของน้องสาวสามีนะคะ ทีนี้เราก็จะมาห่อของขวัญกันนะคะ ก็จะมีกระดาษห่อของขวัญเนาะดูสิ อันนี้สามีนะเป็นคนเลือกนะคะ สีนี้ ส่วนริบบิ้นสีนะเป็นคนเลือกนะคะ โอเค เรามาเริ่มต้นห่อกันเลยค่ะทุกคน
เราก็จะมาห่อของขวัญแบบตามใจคนห่อเลยนะคะสำหรับนัทมีประสบการณ์ด้านห่อของขวัญไหมคะ ก็พอมีบ้างนะคะแต่พูดถึงว่านัทชอบงานฝีมือไหมคะนัทชอบงานฝีมือมากเลยนะคะ เย็บปักถักร้อยหรือว่าห่อของขวัญนะคะ ตอนนี้ก็คือสามีเซอร์ไพรส์บอกว่าเราต้องห่อของขวัญกันนะคะ และก็เราห่อของขวัญเสร็จแล้วเราก็จะไปกินเลี้ยงที่บ้านน้องสาวของสามีนะคะ
ไป
เพราะทางครอบครัวของสามีก็จะไปจัดที่บ้านของน้องสาวนะคะ ก็จะมีแม่ย่ามีน้องสาวแล้วก็จะมีไม่เยอะนะคะเราก็จะกินกันแบบครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ ทุกคนส่วนเรื่องอาหารนะคะนัทก็จะเอาอาหารไปส่วนหนึ่งแล้วก็ผลไม้ส่วนหนึ่งแล้วก็ของขวัญส่วนหนึ่งนะคะนัทก็จะเตรียมของไปในวันพรุ่งนี้นะคะ
ส่วน
เราก็จะเดินทางกันไปแบบรถไฟนะคะทางรถไฟเดี๋ยวนัทจะทำคลิปเดินทางให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าจะสนุกแค่ไหนเนาะและนัทก็จะทำคลิปทานอาหารกับญาติๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ขอให้ทุกคนช่วยติดตามรับชมนัทด้วยนะคะของขวัญของนัทก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ ทุกคนแบบเรียบๆเนาะนัทเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันเยอะเกินไปนะคะ
ต่อมา
ก็จะเป็นของแม่ย่าค่ะทุกคนนี่ของแม่ย่าก็จะชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าแม่ย่าชอบทานช็อกโกแลตยี่ห้อนี้มากเลยนะคะ เพราะนัทก็กับสามีก็แอบรู้มาว่าแม่ชอบกินแบบนี้นะคะนัทก็จะห่อแบบพิเศษให้กับแม่ย่าเลยนะคะแม่ย่าน้องนัทเป็นคนที่น่ารักมากเลยนะคะ เป็นผู้ใหญ่คล้ายๆแม่ชีบ้านเราอะเนาะและวันคริสต์มาสนี้นัทก็ไปหาข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตและในหนังสือมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าวันคริสต์มาสนี้แปลว่าอะไรและมีความหมายเกี่ยวกับอะไรนะคะ วันคริสต์มาสก็คือเป็นวันประสูติของพระเยซูนั่นเองค่ะ วันประสูติของพระเยซูคือวันคริสต์มาสนะคะ ในประวัติศาสตร์ท่านกล่าวไว้ว่าแบบนี้ค่ะ
โอเคค่ะทุกคนนี่ก็ของขวัญนะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ที่ห่อชิ้นใหญ่นี่ก็จะเป็นของแม่ย่านัทนะคะ <laughs> ห่อแบบเรียบๆง่ายๆนะคะ เหมือนแบบไม่ต้องอะไรมากนะคะ เราก็เป็นคนเรียบๆ อันนี้ก็จะเป็นของอน้องสะใภ้นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นของน้องสาวค่ะ โอเคค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ทีแรกนั้นก็คิดว่าเป็นวันปีใหม่ของฝรั่งนะคะ แต่จริงๆแล้วเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตแล้วไปศึกษาข้อมูลดูแล้ว เป็นวันประสูติของพระเยซูค่ะ ก็คือวันคริสต์มาสนั่นเอง